สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะมาเล่าประสบการณ์ของคนที่เคยติดเชื้อโควิดมาแล้วนะคะ จาก Facebook New ชอบพยานะคะ ได้บอกว่า เขาได้เล่าประสบการณ์ของตัวเองที่เขาได้ติดเชื้อโควิด และตอนนี้เขาเบาแล้ว แล้วก็อาการเริ่มดีขึ้นนะคะ เขาบอกว่าเหมือนตายแล้วได้เกิดใหม่ มีโอกาสติดเชื้อกันได้ทุกคน แต่ถ้าติดแล้วต้องทำตัวอย่างไรให้รอด และให้รอด และสู้ และขอให้อดทนค่ะ อย่าท้อทำใจให้เข้มแข็ง ยังไงต้องรอด ส่วนตัวเองรอดมาได้กับ หนึ่ง ฟ้าทลายโจร กับกระชายขาวต้ม มะนาวนะคะ อันที่สอง ยาไมเกรน ปวดหัวมาก พาราเอาไม่อยู่ ข้อสาม ยาลดน้ำมูก ยาแก้ไอ วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม ข้อสี่ น้ำขิง หรือสมุนไพรที่พอจะหาได้ ข้อห้า ใช้เกลือล้างโพรงจมูก มีอาการหายใจไม่ออก ให้กินหอมแดงจิ้มเกลือหนึ่งลูก ช่วยอาการแน่นจมูกทำให้หายใจโล่ง ข้อหก นอนพักให้ร่างกายฟื้นตัว พยายามทำให้ร่างกายแข็งเร็ว แข็งแรงเร็วที่สุด ข้อเจ็ด กินน้ำอุ่นน้ำเปล่าเยอะๆ ข้อแปด บ้านไหนมีน้ำอุ่น แนะนำให้อาบน้ำอุ่นแช่สัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที อาการที่เป็นหนักมากๆก็อยู่ในช่วง หนึ่งถึงห้า วันแรก มีไข้ปวด ปวดเนื้อปวดตัวปวดหัว หายใจไม่ออก จมูกตัน พยายามรักษาตัวให้ดีขึ้น ตามวิธีที่ได้เขียนไว้ ฟ้าทลายโจรไม่ควรกินเกิน ห้า วัน ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ก็จะค่อยๆดีขึ้น แต่ที่สำคัญต้องขยัน ขยับร่างกายให้ออกกำลังกาย ให้ระบบร่างกายมาทำงานเป็นปกติให้ไวที่สุด การรักษานี้อาจมีประโยชน์ ต่อผู้รักษาตัวที่บ้านไม่มากก็น้อย ในช่วงที่วิกฤต การรักษาตัวในโรงพยาบาลอาจทำได้ยากมากๆ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ช่วยดูแล ส่งยาและอาหารมาช่วยนะคะ เชื้อจะยังไม่ตาย เชื้อจะยังไม่หมดไปนะคะทุกคน ในร่างกายยังจะมีเชื้อตายอยู่นะคะ